ขุนศรีเลย มึงบอกในจิตมึงนะว่ารู้จักขุนศรีหรือยังตอนเนี้ย เฮ้ย เรียกกูเป็นขุนศรีเลย
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเหรอ สีแล้วเหรอ
ไอ้นี่มาจากหาดใหญ่เลยนะ ไอ้นี่อิสลามนะเคสเมื่อกี้นะอิสลาม
ตอนนี้นะ
เป็นไร
เป็นโรค เหมือนกับมีลมในท้อง
ฮะ
อุ้ย
เป็นโรค แล้วกูจะไปช่วยยังไงกูไม่ใช่หมอ
เหมือนกับโรคเวรโรคกรรมแล้วก็ปวดตามตัวทุกคืนจะเป็นกลางคืนเช้าไม่ค่อยเป็น
เอามา
ก็ เป็นมาตั้งแต่ปีที่น้ำท่วม
นั่งขัดสมาธิมา แต่ละคนนี่แม่งมาหากู เลย
เวชศาสตร์
ไอ้นี่คิวเท่าไหร่อ๋อแฟนอ๋อโอเคเข้ามาใกล้ตีแฟนได้ไหม ตะวันอะไร
เคยเมื่อก่อน10 ปีที่แล้วที่วัดถ้ำแฝด เขามีอาม่าเข้า
เอามาเข้านะ ถ้าผีหลอกปั๊บมึงเดี๋ยวมึงกูให้ตีแฟนเลยนะเอาไหม
มีอาม่าด้วยเหรอ
เปลี่ยนเป็นทุกได้
ได้ หลับตาจิตสมาธินะ อิติปิโสภควายะมะลอชโนทเวสวโนมรณังสุขังในโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตาวัฏภูริโตเวสสะพุสะพุทธังพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรที่อยู่ในตัวอะไรที่อยู่ในกายมันนะขอให้ลงมาจับร่างนะผมจงมาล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 งมากูบาระยังลงมาลงมาลงมาเลยลงมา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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติอุบารยเราบารยอุบารยบารยบารยลงมาลงมาลงมาอุบารยบารยอุบารยลงมาออกมาซะออกมาซะออกมาซะออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกมากูบารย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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกูบารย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 ออกมาซักแดงมากูบารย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 เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสักขะทาวุธัง ทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะหลุดไปนะไอ้ท้องบวมๆเนี่ยสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุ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 สะไปสักขะทาวุธังไป ขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังเวสะภุสะ ภุสะเวสะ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 ภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอาลืมตามาเนี่ย มา ค่อยๆลืมนะทีนี้เรียกครูแล้วนะ ใจเย็น มันจะบวมๆออกมาใช่ไหม
ใช่เป็นมาตั้งแต่ปีน้ำท่วม
น้ำท่วมเหรอ เหลือกี่คิวเนี่ย
การเร่ง
เลอเลยเหรอ
เลอทุกคืนอะ แล้วก็มีปวดเท้าปวดน่องปวด
ใจเย็นกูแดกน้ำก่อนนี้อย่าหิว
แล้วจะเป็นเฉพาะกลางคืน
เจ็บ
เช้าปกติ
ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว หลับตานะจิตเป็นสมาธินะหลับตานะอย่าฝืนนะมีอะไรต่างๆให้ลงมาเลยนะหลับตานะ ครูบาอาจารย์ต่างๆนะถ้าเกิดอยากจะลงมาสื่อสารนะที่เคยลงมานะขอให้ลงมาจับร่างซะนะครูบารยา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 บารยครูบารยังครูบารยามาคารยาบาคารยาคาบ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 ารยังคาบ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 ายังคาบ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 ายาครูบารยาครูบารยครูบารยาคาบารยาคาบารยาบารยังอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกตินะข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรนะที่อยู่ในตัวอะไรต่างๆนะอยากจะมาคุยอยากจะมาสื่อสารกันขอให้ลงมาจับร่างนะบัดนี้นะอมจงมาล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 งมา ลงมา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 คุบารยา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 ลงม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 า ลงมาออกมือมาลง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 ลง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 เอา อะไรเป็นไรฮะลูกหลานทำอะไรไม่ถูกไม่ควรนะว่ามาดิเอามึงมาถามนี่เอามึงมาคุย เอายังไงเนี่ยฮะ
ใครครับเอามาปะ
แล้วใครอ่ะเป็นอะไรที่อยู่กับมันเนี่ยฮะว่ามาฮะท้องบวมๆเนี่ยให้มันหายได้ไหมไม่ต้องมาเกาะมาแกะมันได้ไหม
เป็นพ่อ
เป็นพ่อ พ่อมันเอามึงคุยแล้วทำไมไม่ไปไม่ไปเกิดอ่ะพ่อ
ไม่เคยไม่ค่อยไม่ได้ไม่ค่อยเจอกันด้วยครับ
ฮะ พ่อ
ลูกไม่ทำบุญ
ลูกไปทำบุญให้มึงคุยกันเลยเอามึงมาใกล้ๆมน
ทำบุญนะสายบุญเนี่ยเขาทำบุญจริงๆ
แล้วทำไมถึงไม่ไปเกิด
เพราะอะไรถึงไม่ได้อ่ะ
ต้องไปบวช
บวชให้ใครบวชให้อีนี่บวชชี
เขาบวชชีบ่อยมากเลย
แล้วมันไม่ได้ได้ไงวะมันต้องทำยังไงครับพ่อ
น้อยไป
น้อยไป พ่อเขาตายอายุเท่าไหร่วะ
46
46ยังอยู่
47
47โอ้โหพ่อตายอายุ47พ่อชื่ออะไร
ง่วนกิม
ง่วนกิมคนจีนพ่อชื่อง่วนกิม ง่วนกิม
เป็นโรคตาย
เป็นโรคตายไม่ไปละง่วนกิมไม่เกิดด้วย จะอยู่กับลูก
อยากเกิด
อยากเกิด อยากจะให้ลูกบวชให้ก่อนแล้วค่อยมา
ไม่มีบุญไม่มีบุญเลย
แสดงว่าไม่ค่อยทำบุญอีกง่วนกิมตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยฮะจำไว้ทำเวร
ทำกรรม
ทำเวรทำกรรมอะไรไว้
เมีย
ทำเวรทำกรรมกับลูกกับเมียไว้
มีชู้
มีชู้โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย
กินเหล้า
กินเหล้าโอ้ยสัตว์
การพนัน
การพนันอีก
ทุกอย่าง
ตรงกับมนตรีเลยฮะ ทุกอย่างเลย มีชู้กินเหล้าการพนัน
ไม่ดี
ไม่ดี ฮะ
อย่าทำนะ
อย่าทำเอา
อนาคตห้ามท
ไม่ทำนะเอา โอ้ตาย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 
ำลูกดีลูกดีมาก
ลูกนี้ปะ
พ่อไม่ดี
พ่อไม่ดีเองอะนะ พ่ออยากให้ลูกไอ้นี่เหรอ
พ่อรักมันมาก มันทำดีให้ทุกอย่าง แต่ ไม่เคย ไม่รักมันเลย
คือพ่อเขาน่าจะตาย
ขอพรให้ทุกวัน
มึงถามดิไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ญาติไม่ใช่ ไม่รู้จักเลย
เจอเต็มที่ก็สองครั้ง
อ๋อไม่ค่อยได้เจอ2 ครั้งแล้วก็เสียเลย
พ่อขอบวช
ขอบวชนะ
แล้วครั้งที่แล้ว
สักเดือนนึง
ใครให้ใครบวชเดือนนึง
ให้ลูกบวชให้หน่อยเดือนนึง
เดือนนึงเขาขอเดือนแสดงว่าเขาไม่ได้ทำบุญเลยอ่ะ คือเป็นคนไม่ทำ
ลูกทำบุญลูกทำบุญ แต่ได้ไม่
คือตัวไม่ใช่ตัวเขาตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาไม่ชอบทำบุญเลยไม่ได้บุญเลยทำแต่บาปแต่กรรมเขาไปไหนไม่ได้กูไม่หมายถึงลูกเขาลูกเขาอะทำให้แต่การทำบุญเนี่ยมันได้ไม่ครบ
ผมทำกรรมเยอะ
กรรมคือการทำบุญเนี่ยมึงได้ด้วยนะแล้วก็คนตายได้เสี้ยวหนึ่ง
พ่อขอโทษ
เอามึงถ่ายรูปให้หลานมากอดตาก่อนนี้ไม่เคยเจอใช่ไหม
เจอครับ
กอดดิเอาไอ้มนตรีถ่ายที่ใครก็ได้ถ่ายให้หน่อย ไอ้คนเล็กมานี่ไอ้คนเล็กมาหาตามึงก่อนมานี่ หากงก่อนมาหากงก่อน
จำออยได้ไหม
หากงฝั่งนี้เอาหากง
จำน้องออยได้ไหมอากง
จำได้ลูกอย่าดื้อนะ
กอดกง
อย่าดื้อนะลูกอย่าซนโต
โอ้
อากงเห็นอิดไหม
มาต้อง เป็นคนดี
เอา
อา
กง
อย่าเป็น
กงเห็น
กอดกง
คน
อิดไหม
กอดกง
ไม่ดี ครับผม
นี่เคยเจอกินไอติมครั้งเดียวแล้วก็เสีย
แม่คิดถึงอากงทุกวันเลยนะ
ขอบคุณขอบคุณท่านขอบคุณท่านขอบคุณท่านนะ
เอากูเป็นสื่อกลางให้แล้วกันนะ
ช่วยขอบคุณท่าน
บุญคือคนไม่ชอบทำบุญอ่ะ
อยู่กับลูกนะแล้ว
แล้วเมียเขากับแม่เขาอะครับ
พอเข้ามาแค่นี้ก็พอนี่ก่อนทีละช็อตกันนะ
ไม่มีใครอยู่
ไปแล้วยังเมียกับแม่ไปยัง
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วนะ ก็เหลือแต่นายกิมแล้วจะไม่ได้แล้วชื่อ
อยู่กับลูกอยู่กับลูก
ง่วนกิม อยู่กับลูกนะง่วนกิม ก็ลูกหลานอะไรเขาก็ดีนะ
แล้วทำไม
ลูกดีมาก
ทำ
แล้วทำไมท้องเทิงก็ไปอยู่ดิฮะอย่าไปยุ่งกับเขาดิตองคงคืนน่ะ
ป่วยขนาด
ไม่ได้อยากทำแต่ไม่มีบุญไงไม่ได้บุญเลย
คือถ้าเกิดเขาไปเขาก็ไปอะก็เหมือนกับวิญญาณมาแฝงอยู่กับ
เข้าฝันเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอา
ไปก็หาย
เหมือนกับพยายามจะเอาบุญนะ
บุญ
เนี่ยล่าสุดเขาบอกฝันถึงแม่คนเดียวเรื่องไม่ได้ฝันถึงพ่อเลย
เขาทำแต่ว่า เขาทำให้แต่ว่าไม่พอมันไม่พอ ผมไม่ได้ทำเลยมันเลยไม่พอนะ
คือตอนมีชีวิตอยู่มันไม่เคยทำบุญบุญมันน้อยมาทำแต่กรรมไว้
ใช่
เอาง่ายๆก็พูดถึงก็เป็นคนที่ว่า
ผิดลูกผิดเมียก็บาปแล้ว
ใช่ไหม
ได้แบบ
ยังไม่ได้ไปเกิด
ไปเลี้ยงแล้วได้แบบมรดกมาแล้วก็ใช้
อ๋อแสดงว่าเข้าไปหมดเลยอ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะ
พ่อไม่ดี
ไม่ดีเองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอลูกถ้าไม่รู้นะลูกจะรับปากจะบวชเดือนหนึ่งหรือเปล่าล่ะ
บวชได้ครับ
ลูกจะทำ
บวชเดือนหนึ่งนะถ้าบวชเดือนหนึ่งเสร็จปั๊บ
บ่อย บวชบ่อยมาก
แล้วก็ไปเกิดซะนะไม่ต้องมาอยู่หรือเปล่า
ใช่
นะง่วนกิม
ครับ
เอาไปนะค่อยๆถอนไปนะง่วนกิมนะ
รักลูกมาก
เอาหลบ
นะ
หลบออกจากทาง
ค่อยๆถอนไปนะง่วนกิมนะค่อยๆถอนออกไปนะถอนไปจากลูกนะถอนออกไปนะถอนออกไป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 ง่วนกิม โอ้ย จับเห็นยังไงเห็นกล้องอยู่เนาะกล้องเห็นก็นอนอยู่ป่ะ เฮ้ยโหยมึงนี่นั่งกูให้ดูกล้องนี่มึงดูกล้องจริงๆไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูกล้อง
มีใครที่ดูฉลาดกับมันบ้างไหมกล้องเนี่ยฮะ ฉลาดจริงๆกูเรียกถูกต้องเหลือเกิน ดูนี่ดูฉลาดจริงๆนะกล้องตากล้องกูอะ
อะไรก็ลุกขึ้นเอง แสดงว่าใช่แล้ว
ง่วนกิมนะ ไปบวชเดือนหนึ่งแล้วมึงจะหายดี กูก็ตีพ่อมึงตั้งนานไอ้เหี้ยอะไรวะชิบหาย ซัดง่วนกิมเลย
จัดก่อนได้เปิดก่อนได้เปรียบ
ง่วนกิมอ่ะชื่อมันจำยากถ้าเป็นง่วนเชียงเนี่ยโอเคชื่อเหมือนซีอิ๊วรู้ป่ะ ไปคิวต่อไป
ไปดูคลิปเอา
นี่เมืองกาญแล้วเหรอเนี่ย